มีปัญหาสุขภาพครับ มีอาการปวดตามร่างกายครับ ปวดข้อเข่า ปวดเอว ปวดคอนะครับผม ว่ามึนชาตามแขนขา หรือว่าเกี่ยวกับกระดูกทับเส้นครับ มือครับ มึนชาแบบนี้จับอะไรไม่ได้นะครับผม ตีขอแนะนำครับ สมุนไพรเพื่อสุขภาพครับ ทานวันละ 2 แคปซูลครับ เช้าเย็นครับผม และสุขภาพของท่านจะเปลี่ยนแปลง อาการที่ท่านเป็นก็จะรู้สึกดีขึ้นนะครับผม เป็นสมุนไพรที่อยากจะแนะนำสำหรับผู้ที่มีอาการเกี่ยวกับอาการปวดครับ โรคเก๊าท์ รูมาตอยด์แบบนี้นะครับผม ทานต่อเนื่อง 7 วันครับ อาการของท่านที่เป็นอยู่จะรู้สึกดีขึ้นครับ ตีขอแนะนำครับ หนึ่งกระปุกบรรจุอยู่ที่ 60 แคปซูลครับ สนใจทักอินบ็อกซ์ตีได้นะครับผม